น้องปอมนะครับมาอาบน้ำสางขนตัดเล็บเช็ดหูแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นนะครับเดี๋ยวพี่ช่างจะแต่งขนให้ บอกน้องตัดเล็บก่อน
ตัดเล็บก่อน
ตัดเล็บก่อน นิดเดียว
ขาวนะ
ใช่ค่ะเผือกสีขาว ใจเย็นลูกใจเย็นเดี๋ยวจะแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นให้ด้วยนะครับ อาบน้ำสางขนตัดเล็บเช็ดหู โอเคค่ะขอบคุณค่ะ นี่นะแต่งขนก้นให้น้องนะครับเวลาที่น้องอื้อเนี่ยขนมันจะได้ไม่ติด อึนะครับมันจะได้ไม่ติดกับขนนะ จะเปิดก้นให้แบบนี้นะครับ ก็เซาะร่องไว้ให้อึจะได้ร่วงลงไปเลย ใจเย็นลูกจ๋า นี่นะครับ เซาะร่องไว้ให้แล้วนะครับเวลาที่อึ มาก็จะไหลไปเลยแล้วก็จะตัดแต่งขนบริเวณท้องน้อยของน้องนะครับนี่นะ ขนตรงกระจุดจู นี่นะจะได้ไม่เก็บซับ ความอับชื้นจะได้ไม่เก็บซับพวกน้ำฉี่ที่น้องฉี่ออกมานะครับบางตัวถ้าเกิดมันเปื้อนเยอะๆนะเปื้อนมากๆมันจะหมักหมมแล้วก็จะมีน้ำสีขาวขุ่นคล้ายๆกับสีของน้ำหนองนะครับอยู่ตรงบริเวณกระจุดจูของน้องนะครับจะเป็นมากๆเฉพาะตัวผู้เลยนะ ต้องดูแลรักษาความสะอาดตรงกระจุดจูของน้องนะครับถ้า อาบน้ำก็ปิ้นล้าง จุดจูของน้องนะครับเอาสิ่งสกปรกจากด้านในมันจะได้ไม่หมักหมมเป็นพวกน้ำหมักสีออก ขาวขุ่นนะครับแล้วมันจะมีกลิ่นเหม็นตรงกระจุดจูของน้องนะครับวันนี้ ตัดแต่งขนให้บริเวณตรงท้องน้อยของน้องออกให้นะครับ ลดความอับชื้น แล้วก็ขนตรงนี่ครับตรงเท้าของน้องนะครับ ตรงอุ้งเท้าเพื่อที่จะลดความอับชื้นเวลาที่น้องเดินเหยียบน้ำหรือว่าเดินเหยียบฉี่พวกนี้ครับมันจะได้ใจเย็นๆลูก ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับตัดขนนิดเดียว แต่งขนก่อน ประตูจ๋าจะเพิ่งเล่นตรงนั้นลูกเสียงมันดังค่ะ ใช่ ช่วยพ่อจับน้องหน่อยเลย เห็นไหม มีตัดให้แล้วนะครับเวลาที่น้องเดินเนี่ยจะได้ไม่ลื่นด้วยเพราะว่าปุ่มเท้าน้องจะได้สัมผัสกับพื้นนะครับ
บนกระเบื้องน้องจะไม่ได้ลื่น
ใช่ถ้าน้องเดินบนกระเบื้องแล้วมันมีขนปกคลุมแบบเนี้ย
จะลื่น
น้องก็จะลื่นนะครับช่างก็จะตัดออกให้นะ แต่งให้ครบสี่เท้า
ถ้างั้นก็จะลื่นเท้าหนึ่ง
<laughs> โอเคเดี๋ยวแปรงขนเสร็จแล้วเราก็จะพาน้องไป อาบน้ำนะครับต้องหมั่นแปรงขนให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับสำหรับสุนัขสายพันธุ์ขนยาวนะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ขนพันกันจากด้านในนะครับแล้วก็ควรจะแปรงให้ลึกถึงขนชั้นในเลย ไม่งั้นมันจะเป็นก้อนนะครับการแปรงขนเนี่ยมันเป็นการดึงเอาขนที่ตายแล้วนะครับหลุดออกจากตัวน้องนะมันจะได้ไม่สะสมนะครับเพราะว่าถ้ามันสะสมเยอะๆมันจะกลายเป็น ชั้นขนสังกะตังนะครับเป็นก้อนขนสังกะตังได้เพราะฉะนั้นเราควรจะหมั่นแปรงขนให้น้องนะครับอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งครับ พี่ช่างกำลังอาบน้ำให้กับน้องปอมตัวเล็กตัวนี้นะครับ น้ำแปรงขนตัดเล็บเช็ดหูนะครับ ร้านเราอยู่ที่ไหนครับ
ร้านเราอยู่ที่สวนเกษตรมข.ค่ะร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน
ใช่สวนเกษตร เบอร์โทรศัพท์
0866404443 ค่ะ
โอเค ถือกล้องนิ่งๆนะครับผู้ช่วย คนเก่งของพ่อ เดี๋ยวพี่ช่างจะเช็ดหูให้เสร็จแล้วก็บีบต่อมเหม็นให้น้องนะครับแล้วก็อาบน้ำด้วยแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยดูแลสุขภาพผิวหนังและขนช่วยลดผื่นแดงผื่นคันช่วยลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวน้องหมาน้องแมวได้ด้วยนะครับ เราควรจะหมั่นเช็ดหูให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับป้องกันการเกิดขี้หูสะสมไม่ให้น้องมีกลิ่นขี้หูนะครับแล้วก็ไม่เกิดอาการคันหูนะอันนี้เราจะบีบต่อมเหม็นนะครับจะยกหางน้องขึ้นแล้วก็ค่อยๆบีบไล่นะครับค่อยๆนะไม่ต้องแรงมากเอาสารคัดหลั่งที่อยู่ตรง ใจเย็นลูกใจเย็น นี่นะฮะ ออกมาแล้วมันจะเป็น สารคัดหลั่งที่ทำให้เกิดกลิ่น คาวเราก็จะบีบให้ทุกครั้งที่เราอาบน้ำให้กับน้องหมาน้องแมวนะ ใจเย็นครับ ของที่ร้านน้องหมาน้องแมวจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับที่ช่วยดูแลสุขภาพผิวหนังและขนช่วยลดผื่นแดงผื่นคันแล้วก็ช่วยลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวทั้งสุนัขและแมวได้ด้วยนะครับ สนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรติดต่อได้ครับที่เบอร์
โทรศัพท์ 0866404443 ค่ะ
ครับผมหรือว่าสนใจใช้บริการก็นัดหมายล่วงหน้าอย่างน้อย1วันนะครับมีบริการอาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดแล้วก็มีบริการรับส่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ